สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องแบงค์ปินะฮะ วันนี้ก็อย่างว่าครับไม่ได้ใส่เสื้อตัวโปรดเท่าไหร่ วันนี้ก็จะมาเห็นเพื่อนๆบอกกันว่า อยากเห็น routine ผมในแต่ละวันที่อยู่โรงพยาบาลที่ผมก็อยู่โรงพยาบาลมาประมาณ 2 อาทิตย์กว่าแล้วก็อยู่กับวิวแบบเนี้ยทั้งวี่ทั้งวันน่าเบื่อสุดๆ สงกรานต์ก็ไม่ได้ไปดูคนเขาเล่นกันตรงนี้ สุดยอดจัดมาเดี๋ยวเราจะมานั่งเล่าให้ฟัง คือต้องบอกก่อนนะเพื่อนๆ คือผมแม่งโคตรสุดยอดซวยตรงไหนรู้ป่ะ ตรงที่ว่าระหว่างที่ผมพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ผมแม่งติดโควิดวันที่ 2 ก็คืออยู่โรงพยาบาลได้ 2 วันผมติดโควิดใช่ แล้วผมก็โดนย้ายขึ้นไปห้องข้างบน ซึ่งผมก็ไม่ทันได้ถ่ายคลิปเพราะว่าแม่งป่วยตอนนั้นแบบไม่ไหว แต่ตอนนี้อาการอะไรเริ่มดีขึ้นแผลอะไรเริ่มตกสะเก็ดหมดแล้ว เหลือแค่ที่เอวแม่งไม่หายสักทีเจ้ากรรม ต้องโดนตัดเนื้อ 2 วันครั้ง แล้วแผลก็เป็นรูอยู่อย่างนั้นแต่พวกท้องอะไรเปิดหมดแล้วเนี่ยอยากให้ดูเหมือนกันแต่มันก็เป็นสะเก็ดลอกเดี๋ยวรอให้มันดีกว่านี้เดี๋ยวค่อยให้ดู ก็ตอนนี้แผลทุกอย่างเปิดหมดเหลือแค่เอว ซึ่งผมก็อยากจะออกจากโรงพยาบาลเต็มทนแล้ว routine ของผมในแต่ละวันก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ตื่น8โมงเช้ากินข้าวแล้วก็นอน นี่จะเที่ยงมีข้าวมาก็จะเข้าโรงพยาบาลก็น่าเบื่อกินอะไรก็ไม่รู้ทุกวันทั้งวัน แล้วก็กินยา แล้วก็มีช่วงแรกที่ผมอยู่นี้ผมให้ยาทุกวันต้องฉีดยาเข้าเส้นแต่วันนี้ผมไม่เอาแล้ว เพราะว่ากลัวติดเพราะมันคือมอร์ฟีนก็คือแก้ปวดนั่นแหละประมาณนี้แล้วเดี๋ยวก็มีพี่ๆพยาบาลมาเช็ดตัวให้แต่ผมจะไม่ค่อยเช็ด ผมจะแบบวันหนึ่งเช็ดทีหนึ่ง2 วันเช็ดทีหนึ่งเพราะว่าแบบไม่ค่อยอยากขยับตัวนั่นแหละฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิจกรรมวันๆเราเนี่ยทำอะไรกันเจอกันครับเพื่อนๆนี่ฮะคือจริงๆอ่ะผมต้องใช้ไม้เท้าเดิน แต่ถ้าใช้ไม้เท้าเดินผมจะถ่ายไม่ได้ฮะผมก็ยอมเดินกับเพลงนี่ฮะรีวิวเตียง อันนี้คือเตียงที่ผมใช้นะฮะเป็นเตียงไฮดรอลิกนะฮะสามารถปรับได้หลายระดับมากๆ ซึ่งระดับที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้ เวลาตื่นนอนผมก็จะกดอันเนี้ย ให้มันขึ้นมาแบบสุดๆ เพราะว่าจะได้นั่งดูหนังดูทีวีอะไรได้ใช่ไหม แล้วก็นี่ผมก็จะมีสายชาร์จ iPhone เสียบไว้ตรงนี้ แล้วผมก็จะพันไว้ตรงนี้ พันไว้ตรงนี้ เพื่อให้มันไม่หลุด คือเอาจริงๆ อยู่คนเดียว 2-3 วันแรกคือกลัวผีเว้ย ก็แบบแม่งไม่อยากเคลื่อนไหวเยอะ ไม่อยากลงจากเตียงฮะ คือคนอื่นเขาหมอนใบหนึ่งผ้าห่มผืนหนึ่งฮะ นี่ฮะ ดูของผม full option นี่หมอนตรงหัวหนึ่งหมอนข้างปิดเอวผ้าห่ม1ผืน2ผืน แล้วก็ปิดเอวอีกฝั่งหนึ่งคือเวลานอนไง รู้สึกอบอุ่นแบบมีอะไรอยู่ข้างๆเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มีอะไรวะ ก็ประมาณนี้เตียงก็จะปรับได้ ครับผม ยาแก้ปวดแป๊บหนึ่ง โทษทีเมื่อตะกี้นี้พี่พยาบาลเขาแวะเข้ามาเช็คยาในตู้อ่ะต่อนี่ก็งั้นเดี๋ยวเราก็กินข้าวกันก่อน วิธียูทูบเบอร์เอาจริงมันก็เหงาแหละคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงทุกคนเดี๋ยวเราก็จะกินข้าววันนี้ก็มีแกงจืดอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวแกะให้ดูเนี่ยชีวิตวันๆก็อย่างนี้แหละกินข้าวกินยาแต่ข้าวส่วนใหญ่กินไม่ค่อยหมดมันจำเจมันน่าเบื่อสัปดาห์แรกอาหารมันไม่ซ้ำไงพอสัปดาห์หลังๆมันเริ่มซ้ำแล้วแล้วมันก็น่าเบื่อไก่ต้มอะไรก็ไม่รู้ มีแต่ไก่ไม่มีหมู บวบไข่ แล้วเขาก็จะมีอันนี้เว้ยเขาจะบอกโภชนาการงดอาหารทะเลงดทอดงดมันงดเย็นพลังงานที่ร่างกายได้รับโดยประมาณนะอันนี้650แคลแต่ถามว่ากินถึงไหมไม่ถึง ผมกินแค่อย่างละครึ่งแล้วก็มีแก้วมังกรก็เดี๋ยวเรามากินข้าวกันก็คือมีเรื่องเล่าเว้ยวันนี้ผมซ่าเว้ยผมจะเล่าให้ทุกคนก็คือผมมีเรื่องเล่าฮะตอนผมอยู่ห้องข้างบนก็คือแบบมันเป็นห้องแบบนี้แหละเป็นห้องแบบห้องโรงพยาบาลน่ะแต่แม่งมี2เตียงเลยคือเตียง ด้านขวาริมกระจกกับเตียงด้านซ้าย แล้วที่สำคัญคือ เขาไม่ให้นอนกับใครให้นอนแค่คนเดียวคืนแรกผมนอนคนเดียวนะ ผมก็ แม่งโคตรพีค อยู่ๆแอร์ในห้องอะแอร์ห้องนั้นแปลกคือโดยปกติแอร์แม่งสามารถปรับองศาได้ฮะว่าแบบเฮ้ยเอาร้อนเอาเย็นใช่แล้วคือผมด้วยความที่ป่วยผมก็ต้องการอุณหภูมิสักแบบ28 29แต่พอผมปรับอุณหภูมิอะ28 29ความเย็นแม่งเย็นกว่าแบบ18องศาตอนกลางคืนอะแล้วแบบมันจะชอบมีเสียงอะไรวิ่งเหมือนในท่อแอร์วิ่งตอกแตกตอกแตกแล้วก็แบบผมไม่รู้นะด้วยฤทธิ์ยาหรือว่าอะไรนะวันแรกผมนอนแล้วเหมือนแบบมันเรียกว่าฝันแต่มันไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรนะมันเรียกฝันเสมือนจริงอ่ะก็คือผมนอนอยู่แล้วผมก็รู้สึก ขออนุญาตนะขออนุญาตเล่านะวันนี้ไม่เอานะ ก็รู้สึกว่าแบบมีคนนะมายืนรอบเตียงเลยเว้ยประมาณแบบ 6 คนแต่ในฝันนะไม่เห็นหน้าไม่เห็นเลยคือเป็นแค่ความรู้สึกแต่รู้ว่าเขาตัวสีเขียวแต่ไม่ได้เขียวนะแบบเขียวแบบมีแสงอะเคยดูหนังผมว่าน่าจะเพ้อเจ้อแหละตามความจริงแล้วก็กลัวชิบหายกลัวแบบกลัวชิบกลัวจนแบบต้องกดวอขอพยาบาลครับผมขอยานอนหลับอะไรหน่อยเนี่ยก็กินไปก็ช่วยบรรเทาได้แล้วมันก็จะมีเรื่องแปลกเรื่องนึงเวลาอยู่ห้องข้างบนคือมันมีคืนนึงผมมีคนมาเฝ้าแล้วก็นอนอยู่เนี่ยเตียงจะนอนคนละเตียงใช่ป่ะก็คือผมนอนตอนนั้นผมรู้ตัวว่าผมไม่หลับเว้ยผมนอนอยู่แล้วอยู่ๆผมก็แบบขยับตัวไปขยับตัวมาอยู่ๆคนเฝ้าตะโกนมาแบงค์แบงค์ออกจากห้องน้ำยัง โอ้โหผมช็อกเลยครับคือผมยังไม่ได้ลุกไปเข้าห้องน้ำเลยผมก็บอกเฮ้ยละเมอเปล่านี่ยังไม่ได้หลับเลยนะมันก็อ๋อสงสัยละเมอแล้วเขาก็นอนต่อแต่ระหว่างที่นอนต่อผมก็มีขยับตัวแต่เขาบอกว่าจะปรับเตียงเล่นทำไมเสียงมันดังก็คือเตียงพวกนี้เวลาปรับมันคือเตียงข้างบนมันดังกว่านี้มันจะเป็นเสียงตืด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 แบบเหมือน robot เขาบอกว่าปรับจังเลยอย่าปรับเล่นดินอนได้แล้วซึ่งตอนนั้นผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ทำอะไรเว้ยซึ่งแม่งโคตรหลอนแล้วตอนนั้นแบบแผลเต็มตัวเจ็บก็เจ็บกลัวก็กลัวนะแต่ก็ต้องทำใจนั่นแหละประมาณนั้นเรื่องก็จะมีประมาณนี้แล้วก็มีพีคกว่านั้นก็คือมันมีตอนนึงที่ผมอ่ะเขาบอกนะคนเฝ้าบอกว่าผมมาเดินไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมผมอ่ะค่อยๆเดินมาผมก็เดินช้าเข้าห้องน้ำฉี่อะไรแต่ ระหว่างที่ผมอยู่ในห้องน้ำเขาตะโกนบอกแบงค์แบงค์อยู่ไหนผมก็เดินออกมาผมก็ตะโกนออกจากในห้องน้ำว่าเอ้ยผมมาอยู่ในห้องน้ำนะผมเข้าห้องน้ำอยู่ยังไม่เสร็จเลยทำไมเรียกบ่อยจังอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งไอ้คนนั้นก็แบบเงียบๆไปเว้ยแล้วพอตื่นเช้ามาผมก็ถามว่าทำไมเมื่อคืนทำไมก็เมื่อคืนนะเขาบอกว่าเขาอะเห็นผมมาเดินออกจากห้องน้ำแล้วมานอนที่เตียงแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยชะเง้อดูที่เตียงปรากฏว่ามันไม่มีใครตรงเตียงผมนะผมก็เลยแบบเครียดจิตกูหลุดแล้ววะแล้วช่วงนี้มันก็ฝันอะไรแปลกๆบ่อยมากเพราะว่าแต่ก็ชินถามว่าชินไหมก็ชินแล้วนะแต่ก็ฝันแปลกค่อนข้างบ่อยฝันว่าอย่างล่าสุดในวันนี้ฝันว่าจะไปบวชหรืออะไรนั่นแหละแต่ก็ตื่นก่อนหมอแม่งมาหลอนเลยปกติหมอมาทำแผลประมาณ4 โมง 5 โมงนะวันนี้ผมนอนยังไม่ทันตื่นเลย10 โมงหมอมาจัดแผลซะแล้วผมก็แบบสะดุ้งเฮือกไปก็เดี๋ยวขอตัวกินข้าวกินยาก่อนเดี๋ยวกินข้าวกินอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราแวะมาคุยกันต่ออันนี้ขอโทษนะทุกคนใครไม่ชอบกดข้ามนะไว้ดูคลิปสนุกอื่นๆก็ได้อันนี้คือแบบอยากจะเล่ารูทีนแบบก็คือพูดตรงๆมันเหงาแล้วบวกกับเป็นคนที่ว่างไม่ค่อยเป็นแล้วอยู่ๆมาว่างแล้วก็ไม่ชอบนี่โชคดีนะได้ GoPro นะถ้าได้กล้องใหญ่มาตัวเดียวผมก็ถ่ายไม่ได้อันนี้ได้ GoPro มา GoPro นี่ถือว่าเป็นกล้องที่สุดยอดใครอยากทำ YouTube ชิวๆ GoPro ดีสุดละนั่นแหละฮะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัวเจียข้าวก่อนมีกิจกรรมอะไรให้อีกก็ไม่รู้เดี๋ยวจะพยายามถ่ายจนถึงเที่ยงคืนวันนี้จะทำเป็นคลิปแบบใช้ชีวิตในโรงพยาบาล24 ชั่วโมงว่าแม่งมีอะไรให้ทำบ้างโอเคฮะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกัน โอเคฮะตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจต่อไปเราจะต้องฝึกเดินจริงๆอ่ะผมไม่ต้องใช้ไม้เท้าก็ได้เว้ยแต่หมอกลัวเนี่ยไอ้ตรงเอ็นข้อเท้าผมอ่ะมันฉีกขาดเขาเลยไม่อยากโอ้ยสะอึกเขาเลยไม่อยากให้ลงน้ำหนักเยอะฮะเขาก็เลยให้ผมต้องฝึกเดินนะเขาก็จะมีวิธีฝึกเดินนี่มันจะประมาณนี้เพื่อนๆเขาจะให้เราฝึกใช้ไม้ตั้งแต่นั่งจนเนี่ยเวลานั่งฮะเขาก็ต้องให้อย่างนี้เอนมาข้างหน้าฮะแล้วก็ยืดตัวแล้วก็สอดไปใต้เต่าข้างหนึ่งแล้วก็สอดใต้เต่าอีกข้างหนึ่งแล้วก็เดินอย่างนั้น เนี่ยอย่างนั้นเดี๋ยวผมเดินให้ดูซึ่งผมก็เดินคล่องเลยมันก็เดินอ่ะ แล้วเราก็เดินต่อ ออกกำลังกาย ทั้งวันแต่ก็ไม่ทั้งวันหรอกผมขี้เกียจเดินบอกจากใจเลยนะออกจากโรงพยาบาลผมก็ไม่ใช้แล้วไม้เท้ามันไม่เร้าใจพอแต่เราก็ต้องรักษาตัวเองให้มันดีที่สุดนั่นแหละช่วงนี้ก็พักไปเต็มที่คิดถึงเพื่อนๆ พูดแล้วเศร้านี่มีอะไรให้ดูค่าใช้จ่ายผมทั้งหมดนะฮะอยู่มา10 กว่าวันค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับขึ้นช้อย4อันให้คนเลือก 200,000 บาท 300,000 บาท 400,000 บาทแล้วก็ 500,000 บาทผมให้ทุกคนเวลาคิด5 วินาทีจับเวลา โอเคหมดเวลาฮะคำตอบคือ 356,000 บาทฮะก็หรือราวๆประมาณ 300,000 เลยถ้าตีเลขกลมๆก็คือ 400,000 นั่นแหละกว่าจะออกไปก็นั่นแหละฮะขอบคุณนะฮะที่ร่วมสนุกเฮ้ยดีว่ะชอบเหมือนแบกิวเลยรายการแบบให้ทุกคนเลือกว่าจะเอาข้อไหนผิดหรือถูกก็นั่นแหละฮะประมาณนี้โอเคครับก็เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงเย็นเดี๋ยวตอนนี้ก็ไม่มีอะไรผมก็นอนพักกับเตียงตัวเดิมนั่นแหละแล้วเดี๋ยวก็ตื่นมากินข้าวกินยาเย็นๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่วงดึกมีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเจอกันขอตัวไปนอนพักก่อนบ๊ายบาย โอเคฮะเพื่อนๆเมื่อกี้หลังจากเจาะเสร็จนี่โดนแล้วฮะคือมันค่อนข้างปวดแผลแล้วเราจะต้องตลอดระยะเวลา20 วันที่ผ่านมาเนี่ยคือแม่ง สุดยอดมากๆคือผมอะเปิดเส้นอะประมาณแบบนับไม่ถ้วนแบบเปิดประมาณ10 รอบถึง12 รอบได้แล้วเพราะว่าตลอดหลายวันที่ผ่านมานี้ผมต้องพึ่งยาแก้ปวดหนักมากเพราะว่าเอวแม่งเป็นรูคืออยากให้ทุกคนดูอะเดี๋ยวออกไปแล้วเดี๋ยวผมเปิดแผลดูแล้วกันว่ามันอลังการขนาดไหนส่วนวันนี้ก็อากาศดีครับอากาศดีมากครับอากาศดีมากก็คือเหมือนฝนมันจะตกอะตรงนู้นเมื่อกี้นี้ก็น่าจะเห็นแล้วซึ่งเดี๋ยวรอฝนตกแล้วเรามาดูวิวกันว่ามันเพลิดเพลินขนาดไหนส่วนตอนนี้ขอตัวหลับสักพักหนึ่งไม่รู้เจอกันตอนไหนตอนนี้ก็เวลาประมาณนั่นแหละเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่งโอเคฮะก็เดี๋ยวเจอกันนะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละใช้ชีวิตในโรงพยาบาล24 ชั่วโมงบ๊ายบาย ตอนนี้ก็หลังจากนอนไป 3-4 ชั่วโมงเราก็จะมานั่งที่เดิม คือวันนี้ฮะผมน่าจะทำการสระผมอยู่โรงพยาบาลนี้แม่งบอกเลยว่าเอาจริงๆผมเป็นคนที่แบบอยู่เฉยๆแค่วันสองวันก็เบื่อแล้วนี่คืออยู่จนปงคือแบบชีวิตมันก็แค่ชีวิตเราต้องดูแลรักษามันให้ดีแม่งเอาจริงๆเราผิดพลาดอะไรอย่างนี้มันสุดท้ายแล้วคนที่อยู่กับเราจริงๆก็คือตัวเราเองนะที่แม่งอยู่ได้24 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเข้มแข็งนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะได้สระผมตอนไหนนะฮะเจอกันนะเพื่อนๆและนี่เดี๋ยวเราจะทำการสระผมกันให้พี่ๆพยาบาลมาสระ คืออันนี้เป็นการสระผมครั้งที่2นะหลังจากที่เกิดเหตุก็หน้าแม่งวูบหมดเลยดูดิหงายหน้าทีมันโดนแรงดันเยอะโอเคฮะก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเขาสระยังไงนี่ฮะก็คือการสระผมนะในโรงพยาบาลแต่เขาไม่มีบริการตัดผมนะผมถามแล้วพยาบาลบอกว่าตัดได้ทรงเดียวทรงบวชโอเคฮะก็เดี๋ยวรอพี่เขาลงน้ำโอเค โอ้โหสบายหัวจัด โอเคเดี๋ยวรอเขาล้างหัวแป๊บหนึ่งไม่ได้สระผมมา2 อาทิตย์พยาบาลสระโคตรสะใจวันนี้ให้ทายเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะขึ้นช้อย4ราคา200 250 300 350ให้เวลา5 วิในการเลือก 250 บาทครับ เขาก็จะสระอย่างนี้แหละ2รอบ แล้วผมก็จะหลุดพ้นจากความมันของหัว ผมร่วงเยอะไหม
เยอะมากเลย
ผมร่วงเยอะมากฮะเพราะว่าย้อมผมแหละไม่ใช่เพราะโควิด ถ้าผมบางก็มีคลินิกไหนแนะนำก็เดี๋ยวไปฮะ อยากทำผมและเริ่มบางเริ่มแก่ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเป่าผมเลย เป่าผมนี่ไม่ค่อยได้ยินเสียงเพราะว่าเสียงมันเข้าไมค์เดี๋ยวมารีวิวว่ามันสุดยอดขนาดไหน ตอนนี้เป็นไงผมก็สระผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ได้ผมที่โอ้โหที่รู้สึกว่ามันไม่มันเหมือนตอนแรกเพราะผมไม่ได้สระผมมาประมาณ ก็เป็นสัปดาห์คือหัวเหนียวมาก แล้ววันนั้นผมเพิ่งสระไปรอบหนึ่งตอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยสระเหมือนไม่ได้สระแต่วันนี้พี่พยาบาลนะสระโคตรดีเกากระชากจิตกระชากใจแล้วเหลือเกิน จะคันคันหัวนี่หายคันหัวเลย ก็ใกล้จะหมดวันแล้ววันๆก็ประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยวก็นอนดูหนังกินข้าวนั่งเล่นแป๊บหนึ่งสวดมนต์ก่อนนอนนี่ เดี๋ยวขอตัวไปนั่งเล่นรอข้าวเย็นฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เพื่อนๆ บ๊ายบาย โอเคฮะทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาข้าวเย็นแล้วนี่ใช้ชีวิตในโรงพยาบาล 24 ชั่วโมงของจริง เกินละอยู่มาใช้ชีวิตในโรงพยาบาล 1 เดือน วันนี้เมนูตอนเย็นก็มีนี่ อันนี้ของเด็ดลาบเต้าหู้แกงอะไรนะแกงจืดฟักทองมั้งแต่เมื่อกี้ผมซัดแคนตาลูปหมดแล้วหิวเพราะนั่นแหละเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยววันนี้เรามาสรุปโภชนาการทางด้านอาหาร ผมให้ทายว่าในอาหารมื้อนี้นะนี่ในอาหารมื้อนี้ก็จะมีแกงอันนี้เต้าหู้ลาบข้าวสวยแล้วก็แคนตาลูปผมอยากให้ทุกคนทายว่าคำนวณแล้วกี่แคลอรี่ระหว่าง 1 450 แคลอรี่ 2 550 แคลอรี่ 3 650 แคลอรี่ 4 750 แคลอรี่เรามาเดากันว่าเพื่อนๆจะทายถูกไหมให้เวลา 5 วินาที 1 2 3 4 5 คำตอบคือ 650 กิโลแคลอรี่โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัวกินแล้วก็นั่งพักก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงค่ำครับ โอเคฮะมืดๆหน่อยนี่ก็เป็นเวลา 1 ทุ่มแล้วนะฮะเปิดไฟก่อนไฟมันจะกระพริบกระพริบหน่อยเวลาอยู่ในโรงพยาบาลนี่ฮะก็คือวิวยามดึกที่ผมชอบมานั่งดูนะเวลาดึกๆเซ็งๆก็จะมานั่งตรงนี้วันหนึ่งประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะนั่งดูแบบนี้ดูไปเรื่อยๆก่อนอื่นเราต้องปิดม่านให้สนิทนะเราจะต้องปิดให้หมดก็นั่นแหละเดี๋ยววันนี้อีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็นอนแล้วแต่เจ็บขานะเดี๋ยวเราจะเดินไปล้างหน้าหลายๆคนดูแล้วก็น่าจะเห็นแผลที่ใบหน้าผมแล้วโอเคฮะทุกๆวันใช่ไหมก่อนนอนเราก็จะต้องทำการเคลียร์แผลเป็นตรงนี้ไปเราก็ต้องมาล้างหน้าล้างหน้าก็ล้างแรงมากไม่ได้เพราะว่ามันยังเป็นแผลที่แบบเขาเรียกว่าแรงเป็นแผลเป็นอยู่เราก็ต้องล้างด้วยน้ำสะอาดเนี่ยแหละเสร็จแล้วเราก็จะทำการบีบยาแล้วก็ป้ายลงแผลเป็นแล้วก็แปรงฟัน ใช้ชีวิตอย่างนี้ทุกวัน หน้าแม่อย่างเงี้ยพอเช็ดปุ๊บมันแรงเลยไม่รู้ทำไม โอเคเสร็จเรียบร้อยฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการออกไป นอนดู Netflix แล้วเราก็หลับแล้วก็จบวันของเรา แต่ซึ่งในทุกๆวันนะฮะผมก็จะต้องเดินมา ดูตรงนี้ ออกมาดูภายนอก เฮีย เห็นมือว่ามือสั่นแล้วเฮียตกใจ อยู่พยาบาลเดินผ่าน ก็นั่นแหละเราก็จะต้องทำการเขาเรียกอะไรแอบส่องว่าแบบข้างนอกเขาเป็นยังไงบ้างนะซ้ายขวาเป็นไงเราก็เงาเงาวิธีคนเหงานั่นแหละฮะโอเคครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราก็จะทำการปิดไฟแล้วก็นอนดูหนังกันเพราะว่าค่ำคืนนี้อีกยาวไกลเดี๋ยวเรามานั่งเล่นกันตรงนี้กันโอเคฮะก็เดี๋ยวเราจะมาทำการนั่งเล่นอยู่ห้องคนเดียวแล้วก็นั่งดูหนังจริงๆมันก็หมดวันแล้วแหละเดี๋ยวเราก็อีกสักชั่วโมง2ชั่วโมงก็นอนหลับแล้วพรุ่งนี้ก็ตื่นมาวนลูปเดิมอย่างเนี้ยเป็นเดือนละที่ผมเจอมาฮะก็น่าเบื่อมากๆแล้วก่อนนอนก็เนี่ยสวดมนต์แล้วก็หลับเฮ้ยหรือว่าเราจะเล่าเรื่องผีดีวะมันก็โหดเกินถ้าผมมานั่งเล่าเรื่องผีอะจริงวะล่ะ เฮียทุกคน เฮียอย่าขอโทษครับขอโทษครับลูกช้างทำอะไรผิดไปต้องกราบขออภัยครับทุกคนเมื่อกี้อยู่ขวดน้ำหล่นอันนี้เรื่องจริงไม่ได้แกล้งเดี๋ยวให้ไปดูอยู่ห้องคนเดียวด้วยทุกคนผมไม่ได้แกล้งอันนี้เรื่องจริงเมื่อกี้ผมนั่งพูดใช่ป่ะพูดกับเพื่อนๆแล้วอยู่ๆแม่งก็เต้ง แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยอันนี้แม่งหล่นเนี่ยหล่น นี่นะดันชิดเลยนะสงสัยเมื่อกี้ผมคงวางไว้ใกล้ใกล้ขอบเกินแล้วมั้งคิดยังไง เอาเป็นว่าผมไม่เล่าแล้วผมกลัวแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วเหี้ยน่ากลัวเกินก็ยังต้องนอนคนเดียวอีกไม่รู้กี่วันจบคลิปเลยแล้วกันโอ้โหกิมมีคลิปเลยนะเนี่ยเหี้ยแม่งเฮียนนั่นน่ะอยู่โรงพยาบาลเอาจริงผมอยากถ่ายต่อนะแต่ผมเริ่มไม่ค่อยกล้าแล้วอะเมื่อกี้ลูกช้างพูดผิดพลาดประการใดเดี๋ยวลูกช้างค่อยเก็บไปเล่าข้างนอกแล้วกันเรื่องผีในนี้ไม่เล่าแล้วพื้นที่เขาเดี๋ยวอยู่ๆผมซวยโดนคนเดียวไม่มีใครมาโดนเพื่อนโอเคฮะงั้นเดี๋ยวขอตัวถ้าชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาก็เจอกันนะคลิปหน้ารักนะจุ๊บๆแต่ตอนเนี้ยกูลำบากใจรีบโทรหาแม่ก่อนเจอกันครับบ๊ายบาย